สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผม เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับผม เจ้านินจา 250 โฉม 300 ปี 2013 นะครับผม ท่ออาคาโปวิกนะครับ คันนี้ของแต่งก็จะมี ท่อนะครับผม มีกันดีดนะครับผม มีท้ายสั้นนะครับ มีชิวแต่งนะครับผม วันนี้นะครับ แล้วก็มี spool ยก รถให้นะครับผม คันนี้เลขไมล์ที่ 48,000นะครับผม แบตไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่พอใจเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ได้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม คันนี้ใครหาอยู่สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่เพจร้านออมบิ๊กไบค์เลยนะครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่ 59,000นะครับผม นินจา 250 โฉม 300 ปี 2013 นะครับ 2 สูบเรียงนะครับผม 2 สูบเสียงหวานๆนะครับ เดี๋ยวปิดไฟก่อน นี่นะครับผม ตำหนิก็จะมี รอยตามการใช้งานนะครับผม ไม่มีรอยแตกรอยหักนะครับผม ก็เป็นรอยสติกเกอร์นะครับผม ตามอายุการใช้งานนะครับผม ลมหล่อครับผม ร้านออมบิ๊กไบค์ตั้งอยู่อำนาจเจริญนะครับผม รับซื้อขายบิ๊กไบค์มือสองทั่วไทยนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ